สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนพระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกันนะคะ เป็นฉบับพันธสัญญาใหม่ บทที่ 8 เรื่องพระเยซูทำให้พายุสงบลง หัวข้อที่เราจะศึกษากันในวันนี้คือ สาวกของพระเยซูเห็นพลังของพระเยซู ข้อพระคัมภีร์หลัก มาระโกบทที่ 4 ข้อที่ 39 กล่าวไว้ว่า พระองค์จึงลุกขึ้น สั่งห้ามลมและคลื่นว่า เงียบสงบซะ และทันใดนั้นเอง ลมก็หยุดพัด และคลื่นก็สงบลง ต่อไปเรามารู้จักเรื่องราวในตอนนี้ด้วยกันนะคะ วันหนึ่งพระเยซูและสาวกของพระองค์ออกเรือไปที่ทะเลสาบกาลิลี พระเยซูเหนื่อยมากและนอนหลับไป ทันใดนั้นเกิดพายุแรงมาก ลมพัดแรงและคลื่นใหญ่ก็ซัดเข้าเรือ สาวกของพระเยซูเกิดความกลัวเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงปลุกพระเยซูแล้วบอกพระองค์ว่าพวกเขากำลังจะจมน้ำตาย พระเยซูจึงลุกขึ้นสั่งห้ามลมและคลื่นว่าเงียบสงบซะ และทันใดนั้นเองลมก็หยุดพัดและคลื่นก็สงบลง พระเยซูทรงห้ามพายุ พระองค์ทรงดูแลสาวกของพระองค์ที่อยู่บนเรือ พระเยซูมีฤทธิ์อำนาจมากกว่าสิ่งที่เรากลัว จบไปแล้วเรื่องราวในตอนนี้ ต่อไปเรามาร่วมใจกันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะคะ พระเจ้าที่รัก ลูกเชื่อว่าพระเยซูมีสิทธิอำนาจสูงสุด ลูกเชื่อว่าพระองค์หยุดพายุใหญ่ได้ โปรดช่วยให้ลูกที่จะไม่กลัวเมื่อปัญหาเข้ามา ลูกรู้ว่าพระเยซูอยู่กับลูกเสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน